นมัสการครับปู่ครับ
ค่ะไม่ได้มานานค่ะปู่
มาหาเอาเลขว่าติ
ครับมาหาแนวทางนะครับปู่
โอ้มาหาแนวทาง
ครับผม
ว่ามาหาเอาเลข
<laughs>
คันว่ามาหาเอาเลขสิบอกให้ต่อน้ำคู่สิเนาะ
นะ
เอาน้ำปูเดี๋ยวค่ะจังแม่น
มันจังบ่อึดบ่อยาก ว่ามาเอาแนวทางสิว่าบุ
ครับ
ค่ะเอาแนวทางกับปู่ปู่ฝันดีไปค่ะงวดนี้
เอ้าฝันมันคือคับคล้ายคับคาบ่คือจังฝัน ว่ามันจังได๋บุเลย จักมันสิแม่นบ่แม่นเด้ จักมันสิเป็นต้นเป็นโตบ่ มันจะฝันว่า แม่ออกเขาเจ้าเอา อิหยังบ่มาให้คือจังคล้ายๆคือจังปั้นข้าวนี่บ่คือแม่นแนวใดบ่ มันเอาอยู่ว่าซั่น เบิ่งจังหนึ่งพอคือจัง ข้าวเบิ่งจังหนึ่งพอ คือจังเป็นหมากไม้ แต่หันบ่คนบ่ทันแก่ดอก คนสิอยู่วัง สิในเล่าจัก20 30นี่ล่ะ คน สิอยู่คนนี้อยู่ประมาณนี้
ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายค่ะปู่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
สิประมาณจัก20 30นี่ล่ะอายุมันว่า
จ้ะ เพิ่นเอาหยังให้ปู่ก็ค่ะ
เอา ถ้าคือเขานี่บางอย่างคือเขาบางอย่างคือหมากไม้
ปั้นเขา อืม
มันเป็นสีเขียวๆอยู่หั่น อยู่มือ
อืม
เอาปูว่าซั่น อันนั้น เลข ผู้แม่กันเลยได้มาตีใส่ มามันสิเป็นอยู่บ่มันสิเป็น50บ่มันสิเป็น จังได๋แต่มื้อเช้านี่เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นมาขายเลข เขาเจ้าก็มาบอกว่าปู่ว่าซั่น ปู่สิซื้อนำบ่ให้ซื้ออิหยังซื้ออันใดซื้อเลขซื้อตัวใด ซื้อ53นี่ข้อยเพิ่นมัก50นี่น่ะยายว่า
อืม เพิ่นบอกปู่ซื้อ53
บ่ ข้อยก็มัก50แท้ซั่นดอกบ่แม่นว่าซั่น53ว่าซั่นเพิ่นเขาเจ้ามาแต่ผลสังคม
อืม50 53
เขาเจ้าไปบาเมื่อวานนี่นะ
บัดนี้ปู่เอาตัวใดค่ะบัดนี้
เอาเบิดทั้ง53 52นั่นแหล้ว
53 50
53 50 52พุ่นแล้ว
52ก็มีบ่ค่ะ
52 53 50นี่ล่ะ
อื ม52มาแต่ไสปู่
52ก็ว่าเลขดังเขาเจ้านี่ล่ะ
อืม
ดังบ้านนี่นี่ล่ะบ่แม่นดังในตลาดเด้
ดังในบ้านเขาไปเอามาแต่ไสปู่
เขาเจ้า บอกว่าแต่ทางใดในหมู่นี่
แต่ว่างวดที่แล้วแม่นแม่นบ่
แต่
เขาจังซา
บ่ถือตัวถือแต่ผู้เฒ่าตัว
ผู้เฒ่า
แต่หัน
บ่อันตัว52นี่เด้ค่ะนี่ที่ว่ามันดังๆนี่
ตัว52นี่แค่จะเอาอยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นพากันไปเอา
เพิ่นไปนั่งเอาบ่ค่ะ
เพิ่นไปนั่งเอาเพิ่นไปบ้านพุทธว่าหั่น วันบ้านพุธก่อน
เป็นหมอธรรมบ่ค่ะปู่
เป็น หมอธรรมเขาเจ้าก็บ่แม่นหมอธรรมดอกก็ธรรมดาเฮานี่ล่ะ <coughs> จะไปเอาอยู่กกกล้วย กกกล้วยมัน ทางปีออกมาเครื่องต้นนะ
โอ้
งวดก่อนเขาเจ้าให้ 63
อืม
เขาเจ้าถือว่าซั่น
ปีออกกลางต้น อ๋อ
บานนี้มันโผล่ออกมาเนี่ยมันมีอยู่7 หวีเดี๋ยวนี้
อืม
7 หวี เขาเจ้าเลยบ่ได้ไปตัด ปีมันออก เขาเจ้าแปลว่างานได้ 25 52
เนาะ แปลเมื่อกี้ได้2552นะปู่
2552 นี่ล่ะ
งวดที่แล้วนี่เขาถือ63
ที่63
เขาได้ตัวเดียวเลยบอกปู่เขาไปเอา
ได้ตัวเดียว <coughs> คักแน่วะ
สามตัวบ่มี
บอก
บัดนี้เลขปู่มีสามตัวบ่ค่ะ
เลข3ตัวขึ้นมาก็จะมา253นี่ล่ะ
253
ก็บ่253ก็250ไปซะละ
อืม
กับ 250ค่ะ
มัน
ซื้อไว้แล้วเหรอบ่ปู่นี่
ก็บ่ทันได้ซื้อแล้วคันนี้ดิ
เป็นมักซื่อๆเนาะ
เป็นอันมักซื่อ
ชอบส่วนตัว
มักหาวิ่งหาก็ได้งวดนี้
วิ่งห้าไปเลย
วิ่งห้าไปเลยนะครับ
มักหา มาหาวิ่งหา
วิ่งหา
เลขวิ่งเข้าประจำบ่ปู่
เข้าตัว
สำหรับผู้ชอบวิ่งนะคะสายวิ่งนะคะ วิ่งหานี่มาบนหรือมาล่างปู่
เนี่ย
เห็นไหม
วิ่งขานี่ โอ้ยมันเอาบ่ได้ดอกกับอันนั้น ว่าบน
บนล่างเลยเนาะ
มันต้องบนล่างรถ หาว่าวิ่งตัวเดียวหาหันรถ
ค่ะ
ได้บนมันมาล่างก็ได้ล่างออกบนก็ได้บนน่ะ วิ่งห้าว่าซั่น
โอ้วิ่งห้าเลยนะปู่เนาะ ครับ
<laughs> อันบอกว่าแม่นๆเด้ล่ะ
เฮ้ยสามตัวนะครับงวดนี้นะปู่เนาะเอาให้มันแตกไปเลยนะปู่เนาะ
โอ้ยมันว่าเลยเถอะ
เนี่ย
แตกคือองค์ไปเลยเนาะ
เออเอามันแตกคือโอ่งเลยปู่ไม่เขียนไม่เขินแล้วเอาโอ่งแตกไปเลยครับปู่งวดนี้
ปูองค์แตก
เออปู่โอ่งแตกไปเลยครับทีนี้
เขียนใส่องค์ออกประจำ
เออ งวดที่แล้วนะครับ63นะครับผม งวดนี้ก็มี50 52 53เนาะปู่เนาะ ครับ
ว่ามาขาแล้วเลขมัน ก็จะบอกให้วิ่งหา
ครับ
ฝันเกี่ยวเลยมาปู
พันเกี่ยวหา
ค่ะฝันเกี่ยว
ก็เป็นนิมิตฝันนะปู่เนาะ
มันหลายตัวเฮ็ดจังซี่
ครับ
มันหลายตัว
เฮ็ดจังไดจังปูบ่หลายดอกปูซ้ำ
ปู่วงกลมตัวไหนครับปู่ครับ
มันมีตัววงกลมแล้วมันมีตัว ตัวนึงไม่เบิดได้เด้
ในปู่วงกลมให้ดูหน่อยครับผม
ก็มาโคโตนะ
อ๋อมาทุกตัว
ปูก็บ่กล้าคัดออกคือกัน
อันที่ไปตัดออกมันก็ออกตัวตัดคนนี้เนาะ
มันสิงามอยู่ดอกปูเลขบ่หลายดอกค่ะสามคู่
ครับ
สามตัวกับสองหาง คันผู้ใดมากก็ไปคัดเอา
50 53 52นะฮะ253 250
เสียดายเนาะ
อันพวกกัน เจ๊กระเทยเพิ่นข้าเจ้าซุ่มเขา
แนวทางนะครับของปู่เขียนโอ่งนะครับผมหรือว่าปู่โอ่งแตกนะครับผม เนาะเขียนโอ่งมันไม่หมานนะครับปู่บอกว่าโอ่งแตกไปเลยนะครับผม ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ให้เป็น